โกจ๋ายกับคุณโจนี่ชิงที่สองกันนะครับคุณน้อยเข้าไปติดอยู่ในกรอบกลางครับ ดู โกจ๋ายบอกผมมีความหวังรุ่นนี้รุ่นเดียวผมขอเต็มเต็มนะคุณโต้อย่าพึ่ง ตอนนี้กดดันโกจ๋ายตลอดครับ1 นาทีผ่านครับ ที่สองในตอนนี้ ติดกันมากเลยนะครับ โจได้ไหมครับมา ในอีกครั้งหนึ่งหลบลายไปนิดนึงครับโกจ๋ายเฉียดคืนมาได้ครับ ที่วัดนี่ทิ้งไปนาทีเดียวนี่ทิ้งไป10 วิแล้วนะครับ แล้วก็เบสแบบลงไป18คนเดียวเลยนะครับนอกนั้น20กันอยู่ครับ มีสุธีก็เบสหลัก18ครับแต่ไปคว่ำตอนออกสตาร์ททำให้ตอนนี้อยู่ค่อนข้างจะไกลครับ หัวใจก็ยืด คุณ